ตำรวจไซเบอร์ค่ะเขาไปรวบตัวสาว แอล จี บี ที คนหนึ่งลวงเด็กตกเป็นทาสตัณหา ก็คือเอาไปลักษณะแบบบังคับถ่ายคลิปอนาจารแล้วทำนานเป็นปีเลยนะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยเจอข้อหาหนักเลยผู้ทางคนที่ก่อเหตุเนี่ย ค้ามนุษย์นะคะ เนื่องจากเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยคือพ่อของเด็กผู้เสียหายนะคะเขาไปขอความช่วยเหลือกับทางผู้กำกับกลุ่มงานต่อต้านการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ตให้ช่วยเหลือลูกชายอายุ สิบเจ็ด ถูกล่อลวงให้ผลิตสื่อลามกอนาจารนานเป็นปีบังคับให้ถ่ายคลิปเปลือยในลักษณะลามกอนาจารทุกวันแล้ววันหนึ่งก็หลายครั้งด้วยล่าสุดเนี่ยน้องไม่ยอมส่งภาพให้ตามที่เขาต้องการก็เลยนำภาพของน้องไปประกาศขายในแอปพลิเคชันออนไลน์ลูกก็เลยซึมเศร้าเครียดเก็บตัวเงียบไม่เข้าสังคมไม่กล้าไปโรงเรียนต่อมาสั่งการให้เจ้าหน้าที่ออกสืบสวนสอบสวนหาตัวผู้ต้องหาก็ทราบว่าน้องเนี่ยไปรู้จักกับผู้ต้องหาทาง X นะคะแล้วพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่การพูดคุยทางชู้สาวพอทางน้องเริ่มชอบเริ่มไว้ใจก็ลวงน้องให้ไปส่งภาพส่งคลิปอนาจารทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำนานเป็นปีแล้วนะคะก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานไปขออนุมัติศาลออกหมายค้นที่ห้องพักในคอนโดแถวบางแคพบสาว แอล จี บี ที คนนี้นายกันตเมศอายุ ยี่สิบสี่ ปีพร้อมของกลางเป็นมือถือ iPad แล้วก็สมาร์ทวอชเครื่องหนึ่งตรวจสอบข้างในอุปกรณ์พบว่ามีสื่อลามกอนาจารเด็กนะคะเป็นจำนวนมากแล้วก็พบบัญชีสื่อออนไลน์ที่ใช้ในการล่อลวงและบังคับผู้เสียหายพร้อมข้อมูลและช่องทางที่ใช้ในการจำหน่ายสื่อลามกอนาจารของเด็กที่เสียหายด้วยนายกันตเมศคนนี้เนี่ยยังมีการรวบรวมไฟล์สื่อลามกอนาจารเด็กอีกกว่า สองร้อย กิกะไบต์เก็บไว้ในคลาวด์ด้วยนะคุณผู้ชมนอกจากในเครื่องยังมีบนอากาศเก็บไว้สำรองอีกต่างหากเขารับสารภาพบอกทำมาหลายปีแล้วมีเด็กตกเป็นเหยื่อในการถูกบังคับถ่ายคลิปมาหลายคนใครไม่ยอมทำตามเขาก็จะขู่ว่าจะเอาไอ้ภาพลามกอนาจารที่เคยได้มาเนี่ยเอาไปขายเด็กก็ไม่กล้าขัดขืนเนื่องจากข้อมูลในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของกลางเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปตรวจดูแล้วเนี่ยพบว่ามีผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่ออีกจำนวนมากเบื้องต้นถูกแจ้งสี่ข้อหาหนึ่งในนั้นข้อหาหนักนะคะค้ามนุษย์ค่ะ
ครับ